สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ YouTube วันนี้นะคะยอดดอยก็จะพาเข้าป่านะคะ วันนี้ยอดดอยจะขึ้นไปเก็บเห็ดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่ายอดดอยจะไปที่ไหนนะคะ บนเขานู่นนะคะ ที่ยอดดอยจะขึ้นไปนะคะ ทุกคน เดี๋ยวยังไงมาติดตามชมนะคะ วันนี้ยอดดอยก็จะไปกัน3 คนวันนี้ยอดดอยก็ เราจะไปเก็บอะไรกันนะ
เห็ดเหลือง
อ๋อ จะไปเก็บเห็ดเหลืองกันค่ะทุกคน มาค่ะเดี๋ยวเราไปเก็บด้วยกันนะคะ เดี๋ยวค่อยๆมาชมว่ายอดดอย จะไปเนี่ยไกลไหมระหว่างทางเนี่ยจะมีอะไรบ้างจะได้เห็ดหรือเปล่า เดี๋ยวมาคอยติดตามชมกันนะคะ โอ๊ย ยังไม่ได้ไปเลย ก็เริ่มจะ เหนื่อยแล้วนะคะทุกคน เนี่ยดูทางโหแบบ รกมาก เอาเลยคุณชาย นำทางไปก่อนเลยค่ะ
ป้าไม่รู้ทาง
ป้าขึ้นก่อน <laughs> อันนี้คือคนที่เคยมานะคะ แล้วยอดดอยก็ไม่เคยมาด้วย แล้วทำไมทางที่นู่นมีไม่ไป โอ้ ใช่ทางนี้เหรอ อันนี้คือมาบุกเบิกเลยนะคะ ทุกคนสงสารคุณป้าป้าบุกสิคะ ต้องให้คุณชัยบุกเบิกก่อน
โอ้โหบี
เออ
ที่เราจะขึ้นได้เปล่า
ก็ป้าก็ดึงบีไง
ให้ป้าขึ้นก็ไม่ไหวดู <laughs> มันลื่นมากเลย
ป้าก็ขึ้นไปแล้วดึงป้าสิคะ นี่นะคะ ทางก็ทรหดอยู่นะคะ ทุกคนเพราะว่าการเข้าป่านี่อย่างที่รู้กันนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เจ้าใดก็จะพยายามค่ะนี่คือครั้งแรกนะคะ เอาคุณป้า <laughs> ขึ้นได้ไหม <laughs> อ๋อเดี๋ยวกันได้ไหมน่ะ
ที่รักเลยจะขึ้นได้หรือเปล่า
ก็ต้องพยายามแหละค่ะ ทุกคนคะ ทางนี้ชันมาก โอ้ my god หักเอาสิคะ เบิกตะลุย ป่าเขารำเนาไพรนะคะทุกคน ป่าจริงๆจ้า รกมากนะคะทุกคน ป้าอย่าดันดิ เดี๋ยวก่อน จะหงายหลัง คน ป้าพาไปไหนเนี่ย มันไม่มีทางเลยนะนี่
งง ไม่ได้ไปเก็บนานนี้ใคร
เอาไปเถอะ ไหนๆก็มาแล้ว รองเท้ายอดดอยนี่ เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด ขอเกิดสักคลิปเถอะนะคะ ถามป้าได้ใช่ไหม เขาไปทางเนี่ย ไม่มีทางเลยนะคะเพื่อนๆ ข้างล่างนี้ก็จะอย่างนี้เลยค่ะ บุกเบิกกันมา ก็จะอย่างนี้ต่อไปค่ะ เดี๋ยว แต่ก็แพ้ โอ้ย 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 ป้า
บี บี
ก็ป๊าป๊าไม่อยู่ข้างหน้าบีอะ
ก็ป้าไปไม่ได้ไง
ขายาว บีติดอยู่ในหลุมเนี่ยทุกคน ป้าไปก่อนป้าสิคะ ทางให้แกเดิน
สบายแล้วนี่ นะ นี่ จ้ะ ทางลงสบายแล้ว
อ๋อเหรอ ป้านี่เก่งเหมือนกันนะทุกคน เดินป่าบ่อย น้ำหนักคงลดอีกหลายกิโลเลย หมดสภาพค่ะทุกคน นั่งก่อนนะคะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
ไปจ้ะ
สุดยอด ไปลุยกันต่อ
ป้าจะตกแล้ว บีไม่เดินไวๆ
เอ้ย เอ้ย ให้มันเข้าหน้าเข้าตาหมดเลยทุกคน ชันเป็นที่เป็นที่นะคะ ป้าอยู่นู่น <laughs> จะได้วะ เหนื่อยมาก ป้า รองเท้าก็ลื่นนะคะทุกคน เพราะว่าหญ้ามันเปียกนะคะ ท่านประธาน ขอกำลังใจหน่อย โอ้ย โอ้ย สู้ๆ นะตัวเอง ต้องมีคนแบบคอยจูงเป็นที่เป็นที่นะคะ
ไปหยิบน้ำอีกดีอ่ะ
รองเท้าค่อยก็ชอบหลุดเด้ อย่าบอกนะว่าเก็บเห็ดอย่างนี้ เออ ป้านี่ ถ้าเจอแบบนี้เอาด้วยนะ เนี่ย กับน้ำพริก
อะไร
เข้าไปตำใส่ไม้ เอ้า ป้าหายไปแล้ว สนุกมาก ทุกคน เกิดมาชาติหนึ่งต้องเข้าป่าให้ได้นะคะ เข้าแล้วคุ้มค่ะ เข้าแล้วออกกำลังได้เหงื่อด้วย สุดยอด ป้าถึงนู่นแล้วค่ะ ไปเร็วมาก ที่รักเร็วๆ ป๊าป๊าไม่ต้องถางแล้ว แต่ถ้าเห็นเห็ดแล้วก็คงจะหายเหนื่อยแล้วค่ะทุกคน เต็มเลย เหนื่อยบ่คุณชาย ดีมาก ดันแรงๆ หน่อย ป๊าชอบแกล้งบี เพราะมันหนามนะ
ไหน มีไหนหนาม
โอ้ย เห็ดเขาหกกันแถวนี้ด้วย ส่วนใหญ่จะเป็นป่าสนนะคะทุกคน ไม้เกี้ยนะคะ นี่นะคะ อันนี้
ไม่ทันป่ามัน
เป็นไร สมัยตอนเด็กๆ นี่ พ่อแม่ยอดดอยและคนในหมู่บ้าน เขาเคยมาถางแนวกันไฟแล้วก็ปลูกป่ากันอยู่ค่ะ ยอดดอยเหนื่อย จะถึงหรือยัง ขายกไม่ขึ้นแล้วอ่ะ โอ้ย เหนื่อยนะทุกคน พอแป๊บนึง พักแป๊บนึงนะคะ แก้วเลยจ้ะ
กินอย่างนี้ มันเมื่อยคอแล้วอะ เดี๋ยวก่อน เอาออกก่อน
เอากินไป เอากินไป เอาหญ้าออกที่คอเนี่ย เหนื่อยไหมจ๊ะ
เหนื่อยก็ต้องสู้ ใกล้จะเที่ยง 11 โมง
เป็นไร
1 นาที
วันนี้เราจะมาลุยแดดลุยฝนกันนะทุกคน ยอดดอยสปีดแล้วนะคะ สู้ก่อน บ๊ายบายก่อน สู้ๆ สู้ก่อน
ไม่เห็นป้า
เห็น ก็ป้าบอกว่าเจอแล้วนะคะ แถวนี้ โอ้ย เห็นแล้วป้า ป้า เดี๋ยวยอดดอยจะพาดูนะคะ เห็ดที่ อ๋อ นี่ไงแถวนี้แหละป้า อุ๊ย นี่นะคะทุกคน เห็นแล้วค่ะ เห็นแล้ว นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคน เมื่อกี้บีไม่โตเท่าไหร่ มันเหมือนคนเพิ่งมาเอานะคะ อ๋อ อย่างนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ ยอดดอยก็ขอเก็บเห็ดหน่อย นี่ไงจ๊ะที่รักน่ะ ข้างหลังน่ะ นี่เป็นที่เป็นที่ ที่หย่อมที่หย่อมนะคะ นี่นะคะ เราก็เอารากมันด้วยเหรอจ๊ะ ไม่กล้าลงที่ชันๆ จ้ะ จ้ะ ไหน
เอาตัวนี้
จ้า นี่บีมีถุงอยู่ แบบ ก็มีบ้างนะคะ แต่